สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆชาวโลก <laughs> มาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายศิริพรเลิกงานมาแล้วก็เลยอยากกินผักกระถินแก่พี่น้องจ้า ก็ไปเบิ่งว่ามันสิยังบ่ว่าซั่นดอกว่า ก็เลยไปเบิ่งเพราะว่าบ่ได้ไปเก็บโดนตั้งแต่หลานสาวมาตั้งแต่เดือน 8 เนาะพี่น้องจ้า เลิกงานแล้วก็เลยไป ไปก็ได้ไปเล็มดอกพี่น้องจ้า มาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด มาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> เอามาอ้างพี่น้องเพื่อนๆอีกละ ในฝรั่งเศสก็มีผักกระถินกินเด้อพี่น้องจ้า มาเบิ่งกันจ้า พี่ได้มาหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ได้มาเต็มถาดหนึ่งอยู่จ้า นี่ล่ะ เล็ม เล็มได้พอมากินอยู่พี่น้อง แต่ว่าหน่วยอ่อนก็ยังอยู่เด้ ห่างๆ แต่ว่าต้นใหญ่มันก็แก่เบิดแล้วล่ะว่า ในต้นใหญ่แก่เบิดแล้วพี่น้อง นี่แหละก็พอได้กินอยู่จ้า พอได้กินกับตำส้มแก้ขัดได้อยู่จ้าพี่น้องจ้า พู้นน่ะ เบิ่งยอดดูพี่น้อง ยอดเพิ่นฝนตกใส่จั่งใดบุ ขึ้นงามเต็มถนนอยู่แม่ เฮือดไหล ว่ะ งามบ่ โอ้ย เต็มถาด เก็บคักเก็บแน่พี่น้อง เก็บมันเลย เก็บยอดกระถินพี่น้องจ้า ดูป่ะ หายคิดถึงเมืองไทยเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้า งามบ่ สะออนบ่พวกเจ้าว่า กินกับซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหยังว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มึงดูป่ะ ของชอบเลยนะจ๊ะ ยอดนี้เด้พี่น้อง เนี่ย ยอดอีหลีอยู่ โพดโพกแตงโมแตงซัง ยอดผักกระถิน งามอีหลีเด้ มาเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเอาไปกินเด้อ <laughs> ยกมือขึ้นนะคะ ใครอยากก็ยกมือขึ้นนะพี่น้องจ๋า งามอีหลี สุดยอด สมอยากแต่พี่น้องจ๋า เบิ่งเอาโลด งามบ่งาม <laughs> อันนี้ยกให้เบิ่งกำหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยกให้เบิ่งกำหนึ่งก่อน เพราะว่ามันหลาย มันยกบ่ไหวดอก เด้อ อวบๆ งามๆ เด้อพี่น้อง โอ้ สะออนบ่จ้า มาเด้อ หอยนางรมยั่วๆ มานะจ๊ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ เอาพี่น้อง บ่เฮ็ดคลิปยาวดอก ขี้คร้านเบิ่ง นั่นละ ส่ำนี้ล่ะ สิฟ้าวหาตำส้มตำแจ่วกิน หิวแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วจ้ะ ในฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ส่ำนี้ล่ะ แซ่บๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ